ราดน้ำมัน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 ยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยพาไปยืนพาไปยืนราดน้ำมันราด กูจะลาแล้วเฮ้ยถ้าไม่หมดผมทิ้งเว็บหน้าจบแล้วนะผมชนะแล้วนะ
เอาเหรอโดนโดนเพราะว่าเนาะ เอาเหรอโดนโดนเพราะว่าเนาะ
ราดน้ำมัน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 ยืนด้วยยืนด้วยยืนด้วยพาไปยืนพาไปยืนราดน้ำมันถ้าไม่มีใครเปิดกูจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
นี่ก็ปลอมปลอม
กูจะลาแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูลาตั้งแต่เว็บแรก
ปลอมเบา
เฮ้ยลาดหมดแล้วเหรอวะ
ตายจริง
อันนี้อันนี้ตายจริงตายจริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนแม่งแค่แค่หกคน รายได้ผมนะครับ
ในวงนั้นน่ะมี warlock นะผมซ่อมไฟอยู่แล้วพี่แล้วพี่ก้องเขาก็เดินตามมาแล้วเขาก็แตก
มีใครเชื่อพี่ขวดไหมไม่เชื่อ
พี่ไม่ขวดเล่าว่าอะไรนะผมฟังไม่ทันพี่
เคอเล็กเป็นแล้วกันอเล็กเป็น warlock แต่ระเบิดให้ผม
ไม่พี่อะไรเขาเป็น arsonist พี่ขวดมั่วแล้ว
อ่ะน้องออมเป็นแล้วกันจบ
พี่เป็น arsonist น้องออมงั้นพี่จะทำการล่าน้องออมคนแรกมา
พี่ลาดไปแล้วไม่ล่ะ
ยังพี่ยังไม่ได้ล่าน้องออมพี่ไม่เจอเลย
ไปแล้วยืนรอตั้งนาน
ยังพี่พี่ตายตรงประตูยับยับนี่ลาดยับยับนี่ลาดยับยับลาดยับยับอ่ะลาดยับยับแล้วนะดุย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  ไม่ต้องกินสองคนไปรีบไปลาดกันดีกว่านะจ๊ะ พี่ธีรพัฒน์เอ้ยพี่ขวดมาส่วนตรงนี้ไปครับ ต้องเจอศพแล้วเราอะ มันล็อกพี่ขวดพี่ขวดล็อกประตูได้เหรอพี่มันเปิดประตูไม่ได้วะ
อยู่ห้อง med bay ครับผ่านตรงห้องขัดจรวดมีพี่พ่อบ้านยืนอยู่
นั่นแน่
ตรงนั้นอ้อมกับกับมินเดินผ่านกันมาสองคนนะ
พี่วายเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไรเด่นมั่วโคตร
พี่มินเหมือนพายืนยันตัวตนกับผมอ่ะ
ใช่
ใช่เฉย
อเล็กเป็น arsonist จริง
ใช่จะบ้าเลย
แล้วก็ตายเว็บหน้าแล้วกัน
ตายก็บ้าแล้ว เฮ้ยลาดให้หมดลาดให้หมด โอเคลาดจอนสวยสวยสวยลาดลำต้นไปแล้วขาดพี่มิ้งคนเดียวขอลาดหน่อยขอลาดพี่มิ้งหน่อยพี่โอเคลาดพี่มิ้งเสร็จแล้วพี่จีแล้วพี่จีขอลาดหน่อยพี่จี ขอลาดหน่อยโอเคสวย ชนะแล้วนะ ชนะแล้ว เอาวิธีขอบคุณมาก
เออกางเกงกำลังล้มเลยครับ
เห็นตอนป่าดเลยเหรอ
เห็นเห็นแล้วฟองเดินผ่านไปเลย
เดาว่าน่าจะเป็น bot ส่วนฟ้องเนี่ยน่าจะเป็น Jackal พี่สติงเนี่ยน่าจะเป็น Jester ส่วนอเล็กเนี่ยน่าจะไม่ใช่แล้ว arsonist น่าจะเป็น role อื่น role อื่น
โคตรเก่งเลยผมแอบสงสัยว่าไรเดนเขาดู
ได้แต่คิดเราก็สงสาร
แล้วก็มินเนี่ยน่าจะเป็น sheriff
เฮ้ย
น้องน้องออมเนี่ย
เฮ้ยรู้หมดยานเลยเฮ้ย
ผมจะบอกนะว่าพี่ไรเดนน่ะเขาไม่ได้ดู stream ทุกคนอย่าเข้าใจผิดเขาใช้จินตนาการครับการมโนแค่นั้นแหละจบ
ถูกต้องครับพี่ขวดเป็น jester ครับผมจัดไป
ไม่ไม่คือผมอ่ะคือผมอ่ะ เอ่อถ้าไม่หมดผมทิ้ง wave หน้าจบแล้วนะผมชนะแล้วนะ
ก็อยากให้อเล็กชนะแหละเพราะว่าอเล็ก
อ๋องั้นผมไม่อยากชนะแล้วผมไม่อยากชนะแล้วงั้นผมปล่อยไว้ก่อน
ได้ต่อไปโหวต
ผมจะไม่เอาผมจะทำอย่างนี้ผมจะ เอาให้พี่ปลายฟ้าโดนไล่ออกเท่านั้นถ้าผมกดตรงนี้ผมชนะเลยนะแต่ว่ามีแต่คนติ่มเท่านั้นครับผมที่ทำอะไรแบบนั้นครับ <laughs> มีแต่คนติ่มเท่านั้นที่ทำอะไรแบบนั้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอย่าไปกลัวนะครับเราจะต้องเอาพี่ปลายฟ้าออกแล้วจะชนะครับนายก็เป็นได้ Arsonist อันดับหนึ่งของโลกเนี่ย เราจะไม่ทำอะไรแบบกระจอกกระจอกแบบนั้นนะครับผม เพราะพี่ปลายฟ้าไม่ได้โดนสงสัยอะไรเลยแล้วกูจะไปโบยพี่ปลายฟ้ายังไงดีนะเนี่ยพี่ปลายฟ้าเป็นเออได้ลองนี้ดูพี่ปลายฟ้าปาดผมแต่ว่าผมมีเกราะไม่ได้ ว่าไงดีว่า เอ้ย โอ้ แล้วโอ้โห
ศพพ่อบ้านกับแรมตันอยู่ที่ med bay ครับ
แล้วรู้ไหมศพพี่บอดอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่พี่บอดอยู่ที่เดิมบอดยังอยู่เลยเนี่ย
อ้าวยังอยู่เหรอเออพี่บอดยังอยู่พี่บอดลืมอ่ะผมจะบอกให้นะผมเห็นพี่ปลายฟ้ามีพฤติกรรมที่คิดว่าเป็น impostor แน่ๆแต่ว่าผมว่าผมว่าไม่ชัวร์เฉยๆต้องเอาข้อมูลคนอื่นมาลอง
เราไม่มีหลักฐานนี่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่มีหลักฐานที่เอางี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะผมเห็นเขาเดินไปที่ตรงตรงเอ่อในห้องแอดมินตรงแถวแถวท่อแล้วเขาก็หายไปผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะกระโดดท่อ
น้องไม่ได้ไป
พี่ ตอนเมื่อเริ่ม wave มาทุกคนไปที่ไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะแต่พี่พี่ปลายฟ้าเดินมาจากทาง med bay แล้วผมมาดูชีพจรอยู่ตอนนั้นอ่ะมีพ่อบ้านตายไปแล้วมั้งหรือใครตายก็ไม่รู้อ่ะผมเลยเห็นแล้วผมอ่ะเห็นเดินตามพี่ปลายฟ้าไปแต่ว่าพี่ปลายฟ้าไม่ยอมเดินไปทางประตูประตูปิดอยู่และพี่ปลายฟ้าหายไปครับผม เย้เย้
มาก
ว่ามาว่ามาฆาตกรว่ามา
มั่วสักอย่างผมมั่วพี่ปลายฟ้านะผมมั่นใจ
โอ้โหไปบวชน้องไฟฟ้า
เอ้าทำไมอ่ะ เรื่องข้อมูลเขาแน่นนะพี่นะ เฮ้ยมันเป็น arsonist จริงว่ะ
ข้อมูลแน่นนี่ไงมือเพลิง
เฮ้ยมันเป็น arsonist จริงว่ะ
ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกเลยคือ
โอเคครับ
ข้อควายหนึ่งตัวยอยักษ์สองตัวนี่โคตรยอดเยี่ยมเลยเฮ้ย
ให้ผมฝัน
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน